ความไม่คลุกคลีในหมู่คณะ เป็นวิสัยของพระที่ควรสร้าง พระผู้มีความสำนึกระลึกถึงความหมายของคำว่าพระ ขอให้เข้าใจถึงภาวะของสมณะที่ควรหลีกปลีกวิเวก อยู่ท่ามกลางความเงียบสงบ เงียบสงัด เบื้องต้นของผู้ศึกษาธรรม เรียนรู้ถึงภาวะธรรม ที่ทำให้จิตนั้นเข้าถึงธรรม ธรรมนั้นกล่าวถึงการที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน ซึ่งได้มีตัวอย่างให้เราได้ศึกษาในตำรับตำราพุทธประวัติก็ดี อนุพุทธประวัติก็ดี ประวัติของพระอริยสาวกในสมัยพุทธกาล การเข้าถึงธรรมมีหลายรูปแบบตามวิสัย วิบากกรรม และนิสัยธรรมจริตของแต่ละบุคคล อย่างเช่น พระอัญญาโกณฑัญญะ บรรลุธรรมเพราะฟังการเทศนาสั่งสอนของพระพุทธองค์หลังจากการที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว แต่ว่าเราควรเข้าใจอีกว่า โกณฑัญญะนั้นมีทุนเดิมอยู่แล้วคือฌาน หรือจิตที่ผุดผ่องด้วยฌาน มีสมาธิฌาน ได้อบรมหล่อเลี้ยงจิตใจเป็นวิสัยอยู่แล้ว จิตละเอียดอยู่แล้ว จิตสติที่ละเอียดพร้อมด้วยองค์ฌานที่หล่อเลี้ยงอยู่แล้ว เขาเรียกว่าพร้อม ความพร้อมของจิตของพระอัญญาโกณฑัญญะมีอยู่แล้ว เพราะบำเพ็ญสมาธิอยู่ตลอด นี่ประการหนึ่งที่เราควรสังเกต จึงทำให้ดวงจิตของพระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมได้เร็วและได้ง่าย ทำให้เข้าใจรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้วนำไปเทศนาสอน โดยมีหลักของธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นหลักฐาน ถึงการสอนของพระพุทธองค์ที่สอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นเอง อย่างไรนั้นเราก็ศึกษากันต่อไป และพระสาวกในยุคสมัยพุทธกาล บางรูปก็บำเพ็ญเพียรเอาเป็นเอาตาย บางรูปก็เดินจงกรม เดินจงกรมไปมาหลายรอบเดินจงกรมทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อบำเพ็ญเพียร หาวิธีการที่จะให้ดวงจิตนั้นเข้าถึงธรรม ตามแนวทางของพระพุทธเจ้า แม้แต่พระพุทธเจ้าก็เสด็จจงกรม แต่พระองค์จะไม่ได้ฟังจากใครอีกแล้วเพราะพุทธองค์นั้นที่สุดแห่งที่สุดแล้วเป็นศาสดาแล้วไม่ต้องฟังใครอีก แต่สาวกของพระพุทธองค์สมุติสงฆ์ก็ดีต้องฟัง ฟังแล้วเพื่อความเข้าใจ เข้าใจแม้แต่เรื่องการรักษาศีลศีลเป็นอย่างไรทำอย่างไรถึงจะเข้าถึงศีลจิตที่ และจิตเข้าสู่สมาธิเข้าถึงสมาธิได้สมาธิหมายถึงว่าความตั้งมั่น คือความทรงไว้ คือการทรงสภาวะคือการทรงอารมณ์ ที่มีความตั้งมั่นที่มีความมั่นคงไม่วอกแวกไม่หวั่นไหว สภาวะลักษณะนี้เรียกว่าสมาธิ การเรียนรู้วิธีการปฏิบัติจิตให้ถึงสมาธิ ให้ทำอันเป็นสมาธิคือความตั้งมั่นกับภาวะจิตเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันนั้น มีวิธีการตั้งแต่เรียนรู้การวิธีการใช้ลมหรือปฏิบัติน้อมจิตเข้าสู่อานาปานสติหรือเข้าสู่ภาวะของลมหายใจเข้าออก หรือตั้งเจตนามุ่งมั่นต่อการที่จะเรียนรู้สติปัฏฐานสี่กายในกายกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือกำหนดรู้เรื่องสติปัฏฐานแล้วจะกำหนดรู้เรื่องกรรมฐานอย่างอื่น ที่แตกต่างกันไปตามจริตของตน วิธีการปฏิบัติให้จิตนั้นเข้าถึงสมาธิฌานหรือทำให้จิตนั้นมีสมาธิอันตั้งมั่น ด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก หรือกำหนดไปในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือ จะเรียนรู้วิธีการกำหนดจิตเข้าไป สัมพันธ์กับลมหายใจแล้วเรียกว่ากายใน หรือจิตจะสัมพันธ์น้อมอธิษฐานเพ่งพิจารณารู้ ในกาย เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานเรียกว่ากายคตาสติก็มีกายคตาสติเป็นกายนอกอานาปานสตินั้นเป็นภายเป็นกายใน เมื่อจิตนั้นตั้งมั่นเพราะศีล ผู้รู้ทั้งหลายเคยสอนไว้ว่าบุคคลที่มีจิตเป็นศีลย่อมทำสมาธิได้ง่ายย่อมเข้าถึงสมาธิได้ง่าย เราจะต้องกลับไปเรียนรู้เลยว่า คำว่าศีลนั้นเป็นอย่างไรจึงทำให้จิตนั้นเข้าถึงสมาธิได้ง่าย